นี่คือเกมย้ายบ้านนะครับเป็นการย้ายบ้านด้วยรถเก๋งคันหนึ่งนะฮะเปิดประตูไม่ได้นะครับต้องวางของไว้ข้างบนบ้านหลังแรกมีกระเป๋าหนึ่งใบต้องขับไปตรงนู้นเพื่อย้ายบ้านทำไมไม่ถือไปกระเป๋าใบเดียวไม่ยาก ง่ายๆ ขับตรงไป แล้วก็จอดเอ้ยมันไม่จอดมันไม่จอด โอ้โห ถือว่าถึงแล้วกันอันนี้เป็นเกมย้ายบ้าน ตรงๆเลยเกมย้ายบ้านด้วยรถเก๋งที่เปิดประตูไม่ได้อันที่สองมันกล่องฮะแล้วก็วางกล่องลงไปข้างบน แค่นี้ แล้วก็ขับไปแล้วก็อย่าลืมว่ารถมันเบรกไม่ค่อยได้มัน อ๋อมันเบรกได้แต่ว่าเมื่อกี้มันไม่เบรก <laughs> มันไปเร็วมาก นี่ มาถึงแล้วฮะบ้านหลังนี้ สองหลังผ่านไป ชนเหมือนเดิมผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมเขาไม่เปิดประตูรถทำไมไม่หารถที่แบบขนย้ายของได้ <laughs> ตู้เย็นโต๊ะเตอะ เฮ้ยพี่จ้างผิดคันแล้วป่ะเนี่ย นี่มันรถเก๋งนะ เดี๋ยวนะเอาโต๊ะมาวางตรงนี้ หนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แล้วก็เฮ้ยวางนอนได้ไหมตู้เย็น นอนวางนอนไม่ใช่ด้านนี้ด้านนี้ นั่นแหละ กระเป๋าวางนอนไปเพื่อเพิ่มแรงเสียดทานกับพื้นผิว ไม่ให้มันหล่น ฮะอันนี้อาจจะบังหน้าคนขับนิดนึง แต่ก็น่าจะไปได้ไปครับบ้านอยู่ไหนนะบ้านอยู่ตรงนู้นขวามือบน ค่อยๆไป มีนะแบบนี้ผมเคยเห็นอยู่ <laughs> มันผิดกฎหมายนะ มันทุกของเกินขนาดรถเนี่ยมิสเตอร์บีนนะใช่เลย ฮะ อาจจะขับเอียงนิดนึงแต่ว่าถึงที่หมายก็โอเคใช่ไหม เรียบร้อยโอ้โหมันยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นอัปเกรด ได้ด้วยเหรออ๋อเพิ่มเวลา 25% ข้างหน้าตรงนี้เป็นกระเป๋าเอ๊ะเดี๋ยวนะถ้าเกิดเราวางตั้ง3อัน มันก็น่าจะได้นะ คนขับมองเห็นไหมเนี่ย วาง3อันใกล้ๆกันมันก็น่าจะแบบ เบียดกันไปไม่หล่นส่วนตู้เย็นก็วางแนวนอน วางแนวนอน อย่างนี้ แล้วก็ <laughs> แล้วก็อันนี้วางข้างบนอย่างนี้ได้ไหม ขยับมานิดนึงไม่น่าจะมีปัญหามา บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ตรงนู้นอ๋อคือแบบถ้าเกิดเราอ๋อมันมีเวลาจำกัดมันไม่ใช่แบบจับเวลาอย่างเดียว มีเวลาจำกัด20กว่าวิ ต้องรีบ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  เฮ้ยตรงนี้ไม่ใช่ หลังนู้นหลังนู้นโอ้โหตัดได้ไหมเนี่ย โทษครับขับมาผิดทาง ขอตัดสนามหญ้าไปหน่อย ฮะ เรียบร้อยส่งถึงบ้านเลยครับส่งถึงในบ้านด้วยจักรยานเนี่ยนะทำไมไม่ปั่นไปเอง แล้วมันจะไปยากอะไรจักรยานบ้านอยู่ตรงนู้นขวามือบนโอ้ถนนขรุขระ เฮ้ยจักรยานล้ม เอ้าเฮ้ย เดี๋ยวสิ ทำไมมันบอบบางจังวางนอนไม่น่าจะมีปัญหาใช่ไหมไม่ไหลนะ อาจจะกลิ้งหน่อยๆขยับหน่อยๆแต่ไม่ไหล ไปด้านขวานี่ มันต้องมีจุดสมดุลในการวาง จุดพอดีเห็นไหม หลังไหนเนี่ย หลังนู้นซ้ายมือตัดตรงนี้ไปเลย ขอโทษครับ ขออนุญาตตัดสนามหญ้าหน่อยเฮ้ยอย่าหล่นอย่าหล่น เลี้ยวซ้าย ถนนขรุขระหมดเลย เย้ แล้วก็ชนบ้านเขาอีก <laughs> เฮ้ย ทำไมมันเยอะขึ้น โอ้โหโซฟาด้วย เปลี่ยนรถเฮ้จะวางยังไงดีให้มันล็อกแจกันได้ด้วย เราหมุนทางนี้วางครอบตรงนี้ มันครอบได้ไหมมันครอบมันก็น่าจะหล่นนะ ไม่ได้ไม่ได้เอานี้วางข้างในมันหล่นแน่นอนฮะแจกันเนี่ยดูท่าทางและ ทีวีวางนอนราบไปแต่ว่าโซฟา ปิดข้างบนคว่ำได้ไหมคว่ำคว่ำ เฮ้ยคว่ำได้คว่ำได้ เฮ้ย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  เหมือนมันล็อกพอดีใช่ไหมเนี่ยบ้านอยู่ตรงนู้นโอเคครับ เฮ้ยมันแน่นอยู่มันแน่นอยู่ ขยับอันนี้มาแล้วก็ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกิ้งมาทำไมกิ้ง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  โอ้ทำไมไหลมาล่ะ อ๋อหมอน เอาละครับนี่คือฟิสิกส์ล้วนๆทุกอย่างเป็นเรื่องของฟิสิกส์โมเมนตัม แรงดึงดูดแรงเสียดทาน และบ้านอยู่ตรงไหน บ้านอยู่ตรงนู้นใช่ไหม ตรงไปก่อนตรงไปก่อน บ้านอยู่ขวามือบนตรงนู้น เหมือนมันล็อกกันพอดีนะ เหมือนมันไม่มีการขยับเลยผมตัดตรงนี้ได้ไหม ขออนุญาต ตัดสนามหญ้าอีกรอบหนึ่ง โอ้ชนอะไรเนี่ย อะไรหล่นเวลา1 นาทีไม่เป็นไรเวลาเหลือเฟือห้ามชนกับอะไรทั้งนั้น บ้านอยู่ไหนเนี่ยบ้านอยู่ขวามือ ตรงนู้นโอ้โหไกลมาก เอ๊ะสีเทาๆตรงนี้คืออะไร เดี๋ยวนะ <laughs> รู้ว่าจะมีคนตัดใช่ไหมเนี่ย ทำไมทำอย่างนี้ อ้อมดีไหมเนี่ยอ้อมดีกว่า ขึ้นมีร่วงแน่นอน โอ้ผมเหยียบอะไรเหยียบใบไม้นิดหน่อย คราวนี้เป็นเรื่องของการขับ <laughs> โอ้ เฮ้ยซอยนี้หรือหน้า ซอยนี้ซอยนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวซ้ายครับเดี๋ยวซ้ายคนขับมองทางไม่เห็นฮะเพื่อความสมจริง ไปเลย เอ๊ะก็จะผ่าน โอ้นี่แค่ด่านแรกๆนะเอาเปียโนมาขนบนรถเก๋งเนี่ยนะ ใครคิดเนี่ยโอ้โห เตาบาร์บีคิวโอ้แต่ละอย่าง เอาเฮ้ย เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเปียโนเบามากเบาหวิวเลย ข้างหน้าเสียงอะไรรถไฟ อย่าบอกนะว่าข้ามทางรถไฟ นี่ แล้วใครมันยกเปียโนคว่ำวางบนรถได้เนี่ย เฮ้ยข้างบนตรงนี้สิ เฮ้อนี่ ทีเนี้ยกระเป๋าวางนอนได้ไม่หล่นอยู่แล้วไม่มีปัญหา เฮ้ยแต่ล็อกแน่นมากอันนี้ไม่น่าจะหล่นไม่น่าจะหล่นเดี๋ยวบ้านคน โอ้ถนนงงมากหมู่บ้านนี้ คือลงทุนสักหน่อยเหอะไหนๆก็จะรับจ้างย้ายบ้านให้เขาแล้ว ซื้อรถคันใหม่ได้ไหม6 ล้อก็ยังดี โอ้เสา เราอย่าคว่ำอะ ไม่ใช่ความผิดในการวาง ความผิดคือเสา โอ้ต้องข้ามทางรถไฟ เอ้ยเดี๋ยว ยังไม่มาใช่ไหมยังไม่มาแป๊บนึงเข้ารถไฟ แป๊บนึงครับขอข้ามก่อนครับขอข้ามก่อน รถติด แป๊บนึงรถทำไมไม่ไป รถทำไมดับอ่ะ แต่เรื่องวางของนี่ perfect มาก บอกเลยรอบนี้ทุกอย่างลงตัว ขับตรงไปเลยดีไหม ตรงนี้นี่ตรงไปเลยตรงไปเลย ข้ามไปเลย ระวังต้นไม้เมื่อกี้น่าจะติดต้นไม้ What เฮ้ยเอ้ยไม่ อย่านะอย่าจะถึงแล้วแป๊บหนึ่งใจเย็นอย่าเพิ่งล่วงตรงข้างหน้าเขียวๆอะไรอะ กระเป๋าหล่น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งช้า ช้าโอเคครับรอด <laughs> ของก็รอดคนก็รอด ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยกระเป๋า พอดีเป๊ะ มุมกล้องปรับทำไมเนี่ย อันสุดท้ายใช่ไหมตรงนี้ มุมกล้อง ข้างหน้าตรงนู้นข้างหน้าตรงนู้นนิดเดียวจะถึงแล้ว อย่าหล่นนะ อย่าหล่นนะ เลี้ยวมาถึงแล้วครับ ใครสั่งใครให้ขนเปียโนครับ บ้านหลังนี้ออกมาคุยกันหน่อย โอ้ยกว่าจะผ่าน <laughs> เมื่อกี้เปียโนคราวนี้โต๊ะปิงปอง โต๊ะปิงปอง เฮ้ยพอดีพอดีพอดี พอดีพอดี ไม่พอดี แต่มันหาจุดพอดีได้ อะฮะเราต้อง balance การวางของข้างบนฮะอันนี้เป็นทักษะการ balance ของล้วนๆ ที่เราเคยเรียนมา ตอนอยู่ชั้นมัธยมต้นนะฮะการ balance 101 เมื่อด้านซ้ายมันหนักเกินไปด้านขวาก็ควรจะวางเพิ่ม เพื่อให้น้ำหนักมัน balance นะ นี่คือวิชา balance ของ101 balance 101ผมว่าด้านหลังมันเอียงนะ <laughs> มันเอียงไปหลัง เอานี้ออกก่อนมันต้องออกทีละชิ้น ผมว่ามันเริ่มไหลนะ ฮะเราไม่สามารถตัดเข้าไปข้างในได้ฮะเนื่องจากว่าโต๊ะปิงปองนั้นมัน กว้างมาก เวลาเลี้ยวขวาทีนึงมีอาการสั่นเครือ เลี้ยวซ้ายก็สั่นเครือ มัน มันคว่ำครับ <laughs> มันไม่สามารถรักษาสมดุลตัวเองได้ในเมื่อฐานมันไม่แน่นอาจจะต้องเปลี่ยนฐานใหม่ เพิ่มชั้นการวาง เพราะว่าเมื่อกี้ขามันอันนี้ใช่ไหม ขามันไม่ถึง โอ้โห นี่ดีกว่าเดิมอีก แต่ผมรู้สึกรถมันเฮ้ยเดี๋ยวนะรถมันลอย รถ <laughs> มันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ ผมว่ามันอาจจะหล่นได้ ระหว่างทาง มันโคลงเคลงมาก วิชานี้ที่เราเรียนมานั้นเริ่มหงายหลังฮะ ส่งไปข้างหน้าหน่อย มันไหลอะโต๊ะมันไหล ไหลหมดเลยครับ ไม่ได้แฮะ อ๋อ ทำไมไม่คิดตั้งแต่แรก ว่าตู้เย็นนั้นก็เป็นฐานที่ดีได้ อ่ะโอเค เฮ้ยคราวนี้เหมือนโอ้โหแต่มันเอียงฮะตู้เย็น เฮ้ยมันเอียงเองด้วยครับ เรา <laughs> ยังไม่ได้ขยับเลยมันไหลไปเองอะ ยังไม่ทันออกไปไหนเลยพี่ ต้องใช้เชือกแล้วละมั้งตู้เย็นไหล เชือกมามัดมา โอเค แน่นอนรอบนี้ perfect มากเอาละครับ ทีนี้อยู่ที่โต๊ะปิงปองอย่างเดียวว่าจะไหลไหม ถ้าโต๊ะปิงปองไม่ไหลทุกอย่างก็โอเค ลองเลี้ยวดูลองเลี้ยวดู เนี่ยผมเบื่อมุมกล้องมากเลย จะหวังดีอะไรกับเรานักหนา เฮ้ยมันแน่นมากเชือกผูกแน่นมาก ดึงกับกระจก กระจกไม่แตกด้วย เดี๋ยวซ้ายของไม่มีไหลเลยฮะ ขนมายังไงไปอย่างนั้น เราต้องไปทางไหนนะ เลี้ยวนี้ ฮะ มีเวลา2 นาทีโอ้ยสบายสบาย ขับกินลมชมวิวได้ ในเมื่อของเราแน่นขนาดนี้มั่นใจมั่นใจ ไม่มีหล่นแน่นอน ไม่ใช่ปัญหาครับ ไม่ใช่ปัญหาเลย บ้านอยู่ไหนเนี่ย บ้านอยู่ไหนครับบ้านอยู่ไหนครับเหลืออีก1 นาที ถนนวนแฮะ โอ้โหแล้วใครเอาอะไรมาวางตรงนี้เดี๋ยว โอ้โหเลี้ยวเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึงมุมกล้องอย่าปรับได้ไหมเนี่ย เย้ โอ้ยเป็นการย้ายบ้านที่เหนื่อยมากโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวนะที่1 0.000 อันนี้แฮกหรือเปล่าเนี่ย